สวัสดีค่ะ ชมพู่ทับทิมจันทร์ท้ายสวนให้ผลผลิตแล้วค่ะ ดอกอวบอันเต็มที่พร้อมแย้มบานค่ะ ใต้ต้นชมพู่ ร่มรื่นนะคะ ลมพัดเย็นๆ เอาเปลมาผูกนอนสบายค่ะ ออกดอกบานสะพรั่ง เกสรตัวผู้ร่วงหล่น ฐานรองดอกเจริญเติบโตกลายเป็นผล สวยๆแบบนี้ หนูกระรอกต้องมาสนใจเธอแน่ๆ ฮั่นแน่แอบโดนแทะไปซะแล้ว รีบคว้าถุงพลาสติกมาห่อกันเถิด ใช้ถุงพลาสติกแบบเป็นหูหิ้ว สีขาวขุ่น เจาะรูนิดนึงนะคะ เพื่อให้น้ำระบายออกได้ผลจึงไม่เน่า ห่อแบบนี้แหละ ห่อไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วันนะคะ เดี๋ยวก็ได้กินค่ะ สัง
เห็นไหมเอาที่บ้านมันเลย เห็นไหมคะเนี่ยเห็นดอกไหม
ดอกรุ่นใหม่ก็เริ่มออกแล้วนะคะ รุ่นที่สอง จะเป็นช่วงกุมภาถึงมีนาค่ะ
มันต้องใช้มือรอง
แวะเวียนมาดูอยู่ทุกเย็นค่ะ ใหญ่สูงเน้อ ใหญ่สูงเน้อ รออีกสักสิบวันค่ะแบบนี้ เดี๋ยวก็ได้กิน มันแน่นไปนะ ปลิดผลสักหน่อย น่าจะปลิดตั้งแต่ตอนมันยังเล็กๆนะคะ ขี้เหนียวไปได้ เก็บไว้ซะเต็มพวงเลยเรา เอาออกสักสองลูก อ่ะ งามขึ้นเยอะเลยค่ะ คุณพ่อบ้านชอบบรรยากาศตรงนี้มากเลยค่ะ เย็นสบาย
มาเก็บชมพู่กันจ้า
เออ คนอยากกินก็อยากกินเนาะ
<laughs> คนอยากกินก็อยากกิน ทับทิมจันทร์ผลแก่กินได้แล้วค่ะ หวานหวาน ขอเก็บหน่อยนะจ๊ะ ทับทิมจันทร์ โอ้โห สวยมาก
จ้า ให้ปุ๋ยหนึ่งครั้ง คุณพ่อบ้านให้เปลือกกล้วยหอมทองหมักน้ำซาวข้าวค่ะ หมักหนึ่งคืน แล้วก็เอาไปรดใต้ต้นชมพู่ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ดอกบานสะพรั่งเลยค่ะ จากไม่มีดอกนะคะ
ออกหยิบกินเลย เอาน้องว่าน หวานไหมคะ
หวานครับ หวาน
หวานมากเลยพี่ชอม หวานมากเลย ใส่ปุ๋ยน้ำซาวข้าวกับเปลือกกล้วย สูตรป้าหลวง ตอนแรกมันไม่ออกดอกนะป้าหลวงเอาน้ำซาวข้าวกับกล้วยอ่ะ ออกดอก ทีนี้ออกดอกแบบระเบิดเถิดเทิงเลยค่ะ
ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น ก็อย่าลืมติดตามดูกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
รดรอบต้นครั้งเดียวจบ อันนี้ดอกชุดใหม่นะคะ เยอะเลยค่ะ โอ้ โอ้โห